ขี้เหล้าเมาค้างอีสุกอีใสฟังทั้งนี่ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ พาเลาะน้ำโคกน้ำปลานี่แหละเนาะ <laughs> อย่าไปไกลเถอะ <laughs> มันอันตราย <laughs> นำเสนอสมุนไพรแบบเอาไปเฮ็ดปรุงกับข้าวกับข้าวกระแซบแบบเฮ็ดเป็นสมุนไพรกับประโยชน์หลายอย่างสรรพคุณนี่สุดยอดอีหลีนะพี่น้องแบบพื้นบ้านเขาเจ้าก็เคยเห็นเห็นทุกคนนั่นแหละ เคยกินทุกคนจ้อย <laughs> นี่ต้นอบเชยเถาถ้าขุดเอาหากมันนี่สุดยอดของความหอม สุดยอดเรื่องเพิ่มบำรุงกำลังนะพี่น้องนะ อันนี้ให้เบิ่งซื่อๆบอแมนบอแมน <laughs> มาเบิ่งของจริงแก้ได้หลายอย่างตามแบบภูมิปัญญาบ้านเฮานะพี่น้อง นี่คือต้นย่านางนะครับ นี่ใบย่านางนะครับ ต้นมันก็จังซี่แหละเป็นเถาเป็นเครือนี่แหละนะ เห็นกันแล้วแหละรู้กันแล้วแหละ ใบมันนี่เอาไปคั่นเฮ็ดเป็นโคลอฟิลนี่ก็สุดยอดนะพี่น้องก็นิยมกินกันอยู่แล้ว เพราะว่าเฮ็ดให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง แล้วก็แก้ไอ้ไทรอยด์พร้อมนะครับ ด้วยใบ ยานางไปคั่นกินซื่อๆนี่แหละไทรอยด์เป็นพิษก็เอาใบเตยกะขมิ้นนะพี่น้องไปต้มน้ำแล้วก็ปล่อยให้น้ำเย็นแล้วก็เอาใบยานางไปคั่นใส่แล้วก็กินซื่อๆนี่แหละไทรอยด์เป็นพิษก็ หาย <laughs> ที่ว่ามานั่นก็รู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าอีสานพระเจ้าเคยลงไปแล้วนะครับ แต่ว่า มื้อนี้เขาสินำเสนอหากมันว่าหากมันแก้ได้อหย่างแน่แก้แบบแบบง่ายๆเลยนะพี่น้องของง่ายๆ <laughs> แก้ไขกระทุ้งพิษผิดสำแดงท้องผูกอหย่างนั้นพี่น้องรู้จักกันดี คือเอานี่ไปแก้ได้คือกันนะพี่น้องนะอันนี้พื้นพื้นพื้น พวกขี้เหล้า <laughs> มักเมาค้างเป็นประจำนะพี่น้องนะแบบมันผะอืดผะอม แบบสวอยสวอยท้องอยู่นั่นบ่สร้างอย่างเทื่อ <laughs> เมาค้างเมาค้าง แล้วก็พวกที่เป็นโรคอีสุกอีใสนะพี่น้อง เพราะว่าโรคนี่เป็นเป็นโรคโบราณมาแล้วแหละโดนแล้วมันเคยเป็นกันซุมื้อนี่ก็ยังพอมีอยู่ <laughs> แบบว่าเป็นตุ้มเป็นตุ้มน้ำผิวหนังนะพี่น้องเวลาน้ำมันแตกออกก็สิเป็นตกสะเก็ด ผิวเป็นเป็นลายอำอายเลยแหละ <laughs> ให้ก็กับแก้หมดแหละ <laughs> ขี่เราเมาค้างอีสุกอีใสไผเป็นตามมา <laughs> ต้นยานางนะพี่น้อง นี่ไอ เงามันก็สิอยูนสิเฮาสิก้นเอามองนี่ในหากมันนะพี่น้องเฮาสิก้นเอาหากมันนะครับขุดเลย พากันเคยเห็นหากยานางแน่บ่ล่ะ <laughs> จังซี่ล่ะพี่น้องนะหากมันนะ นะเขาขสิขุดเอาจังซี่นะครับ ได้เรียบร้อยนะพี่น้องนะนี่คือหากย่านางนะครับ ก็สิเป็นหากธรรมดานี่แหละหากไม้นะครับ ได้มาแล้วตามต่อไปอีกวิธีเฮ็ดวิธีกิน เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะพี่น้องแล้วก็เอามาต้มกินได้ทั้งแห้งได้ทั้งสดนะครับ และถ้าผู้ใดเมาเมาอยู่นี่ต้มกินนี่ <laughs> แก้วเดียวตาซื่นมอกอกนะพี่น้องหรือถ้าผู้ใดเมาค้างอยู่เนี่ยเมาค้างให้กินแก้วเดียวก็ ปกติเลยนะพี่น้องนะอันนี้อีหลีมันตีแก้เมาค้างได้ดีมาก แก้พวกเหล้าเมาเหล้านี่ได้ดีมากเลย หรือผู้ใดเป็นอีสุกอีใสกะ เอานี่ไปต้มกินมื้อละเทือนะพี่น้อง โดยที่เอาประมาณจาก ไก่จากสามสี่กิ่งสามสี่หัวยังสิไปต้มกิน ต้มกินมื้อละแก้ว จากสี่ถึงห้ามื้ออาการก็สิยุบลงพวกอีสุกอีใสนี่ยุบลงนะพี่น้องนะด้วยสมุนไพรภูมิปัญญาบ้านเขานี่แหละครับหากยานางธรรมดานี่ <laughs> มันสุดยอดอีหลีบ่แม่นเคยกินแตะใบมันไปยองใส่แจงหน่อไม้น่ะนะเจ้า <laughs> หากมันก็มีประโยชน์นี่ สมุนไพรไทยภูมิปัญญาชาวบ้านบ่เจ็บบ่ไข้บ่เปลืองตังค์ <laughs> ถ้ารู้จักเฮ็ดรู้จักหา สวัสดีครับ